เรือนหอ นัทมีเรีย คิดเลิก อั้มอธิชาติ แอบปันใจ2ครั้ง หากย้อนกลับไปนัทมีเรียเบเนเดตี้ไปออกรายการว่า เคยจับได้ว่าสามีหนุ่มอั้มอธิชาติชุมนานนท์แอบมีกิ๊กถึง2ครั้งแต่หลายคนก็ชื่นชม ที่ทั้งคู่แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดและยอมให้อภัย ซึ่งกันและกันอีกทั้งยังคอยเติมเต็มความหวานให้กันอยู่เสมอโดยนัทยังยอมรับกลางรายการว่า ผู้ชายก็ต้องมีอยู่แล้ว เรื่องแบบนี้แต่กลายเป็นข้อตกลงกันว่าต่อไปห้ามมีอีกคนเราต้องเคยผ่านจุดนั้น เคยผิดพลาดกันถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว มีครั้งที่1 2แต่ครั้งที่3ห้ามแล้วเขาหมดโควต้าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราแน่นแฟ้นมากขึ้นอีกต่างหาก ก่อนที่ชาวเน็ตพากันขุดคุยว่าหญิง สาวที่เคยเป็นกิ๊กกับพระเอกอั้มอธิชาติเป็นใครกันแน่ ซึ่งมีหลายกระแสมากแต่ส่วนใหญ่โฟกัสไปที่นางเอกคนหนึ่ง ซึ่งเคยร่วมงานกับอั้ม อธิชาติ และสนิทสนมกันอย่างมากจนเกิดข่าวลือกันหนาหูเมื่อ 2-3 ปีก่อน คือถ้าคนไม่ได้ดูรายการแต่อ่านจากข่าวเห็นผ่านตัวหนังสือมันอาจจะดูแรงๆ คือเขาเหมือนกันพอวิธีเขียนข่าวดูเป็นซีเรียสเลยดูจริงจังเป็นปัญหาหรือเปล่า ทั้งที่จริงๆไม่ใช่มันเป็นเรื่องชิลแล้วแต่เราห่วง ความรู้สึกเขาแต่เขาบอกไม่เป็นไรเข้าใจและทุกวันนี้เราก็รักกันดีอยู่ไม่มีอะไรทำเราได้เพราะเรื่องมันเล็กมาก อยู่ด้วยกันทุกวันเบื่อไหม ยังไม่มีถึงขนาดเบื่อแต่อย่างช่วงแรกๆจะมีเซอร์ไพรส์โน่นนี่ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้วเขาก็รู้ว่าจะซื้ออะไรเราก็เฉยๆไม่ค่อยอยากได้อะไรที่เป็นสิ่งของ สิ่งที่อยู่ปัจจุบันมันโอเคเราโตแล้ว เป็นผู้ใหญ่ เราไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก เราอยู่แบบมีความสุขกับครอบครัวที่มีความอบอุ่นแล้ว มีทะเลาะกันไหม ก็มีง้องแง้งกันบ้าง ไม่ทะเลาะกันเรื่องใหญ่ แต่จะมีพี่อ้ำวางของเราก็บอกว่า พี่อ้ำเก็บหน่อยค่ะปิดประตูด้วยค่ะพี่เขาก็จะครับครับ เราบ่นตลอด คือไม่ได้บ่นตลอดแต่เขาก็ครับอย่างเดียวคือเขาเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว ไม่ค่อยบ่นอะไรเป็นแนวชอบทำให้เราบ่นมากกว่าหรือเขาอาจจะเรียกร้อง ความสนใจนิดนึงนะบางทีเขาทำผิดเขารออยากให้เราพูดแต่จะมีถุงเท้านอนบางทีเขาบอกเราใส่ให้หน่อยหยิบให้หน่อยวันไหนไม่ หยิบเขาก็จะทวงคือเขาเป็นคนแบบมี detail เล็กๆชอบทวงอะไรเล็กๆหรือเช้ามาถ้านัดกดไลค์อะไรก่อนที่จะไลน์หาเขานี่จะงอนมากเลย เขาจะงอนเรื่องเล็กๆต้องมีสติกเกอร์ให้เขาก่อนอะไรก็ได้ Good Morning เป็นปัญหาใหญ่จริงๆสรุปคู่เราง้อกันยังไง เราก็จะโทษนะโทษทีๆก็มีทำโทษเบาๆเพราะเรายังแคร์กันอยู่ถือเป็นข้อตกลงน่ารักน่ารัก